ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเราลูกจ้างสพฐทุกๆตำแหน่งเนี่ยนะครับที่เกิดโดนกัดตัดประกันสังคมเป็นจ้างเหมาบริการเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนตามนโยบายรัฐบาลตลอดจนไม่มีความมั่นคงในอาชีพเลยเพราะทำงานกันมา 15 ปี ทีนี้ท่านนายกเข้าใจแล้วก็รับทราบถึงปัญหา แล้วก็จะเร่งดำเนินการประสานงานไปถึงรัฐมนตรี ประจำกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบนะครับโดยที่จะเร่งดำเนินการประสานให้ ท่าน เจ้ากระทรวงเนี่ยได้ดำเนินการเร่งแก้ไขปัญหา แล้วก็ดูแลและเยียวยาพี่น้องลูกจ้างสพฐทุกๆตำแหน่งอย่างเร่งด่วนก็ใช้คำว่าอย่างเร่งด่วน เพราะว่าวันนี้หนังสือราชการที่ทาง ผู้แทนของลูกจ้างสพฐทุกตำแหน่งเนี่ยที่ได้ยื่นต่อท่านสมภาษณ์มีรพันธ์เนี่ยได้ลงรับที่สำนักนายกเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ หนังสือเนี่ยจะนำเรียนถึงท่านนายกเนี่ยพวกนี้ไม่เกิน10 โมงเช้านะครับไม่เกิน10 โมงเช้าก็เบื้องต้นท่านนายก แพทองธารเนี่ยท่านทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพอหนังสือราชการไปถึงเนี่ยท่านจะทราบรายละเอียดความเป็นมาเป็นไปของโครงการ แล้วก็การก่อตั้งโครงการและความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น แล้วก็ท่านรับปากนะครับว่าท่านจะเร่งดำเนินการแจ้ง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางนะครับสำนักประกันสังคมนะครับผู้ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยประชุมวอลลุ่มร่วมหาทางแก้ปัญหาทำให้ถูกต้องภายใต้กฎหมายที่รัฐธรรมนูญรับรองคือนะครับก็คือจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายเลย การจัดสรรงบประมาณจ้างลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะตำแหน่งธุรการโรงเรียนตำแหน่งครูวิกฤตตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเนี่ย ให้จ้างแบบ ถูกกฎหมายทั้งหมดมีเงินสมทบประกันสังคมรองรับเหมือนตามกฎหมายแรงงานนะครับเนี่ยพอเราได้ยินแบบนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านเมืองเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญดูแลและเยียวยายังเห็นความสำคัญของพวกเราลูกจ้างสพฐทุกๆตำแหน่งนะครับในส่วนของการร่วมขับเคลื่อนการศึกษานะครับ จนผู้เรียนเนี่ยนะครับไปสู่ความสำเร็จในการศึกษาในระยะยาวนะครับ ก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่นายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี ตลอดจนนะครับท่านเลขาสพฐท่านรองเลขาผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ยเขาให้